สุขในขณะนี้เป็นความสุขของอนาคต การที่คุณรู้สึกและคิดในเรื่องที่ สร้างประโยชน์ให้ตัวคุณเองวันนี้ มันก็จะสร้างประโยชน์ให้คุณเองในอนาคต ดังนั้นนะคะการอยู่ปัจจุบันขณะอย่างที่นะคะเลือกได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ มันเป็นการสร้างอนาคตในสิ่งที่คุณต้องการด้วยตัวคุณเอง เพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและคุณจะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะคะวันนี้มาอีกแล้วนะคะหัวข้อมาเด็ดสระติเหลือเกินนะคะบอกเลยว่ายิ่งเราเชื่อมโยงกับสนามพลังงานในตัวเราก่อนนะคะคุณจะต้องนะคะจัดเซตในเรื่องเราตัวเสาพลังงานที่ตัวคุณเป็นนะคะจัดว่าคุณจะอยู่คลื่นไหนคลื่น AM หรือคลื่น FM คุณรู้อยู่แล้วนี่คลื่นวิทยุมันมีจริงคลื่นโทรทัศน์ก็มีจริงคลื่นของนะคะมือถือแต่ละคนก็มีจริงคุณจะอยู่ค่ายไหนล่ะนะคะวันทูคออยู่ทูมุกหรืออยู่คลื่นนะคะในค่ายอื่นๆมันก็มีจริงนี่คือสิ่งที่คุณรู้และใช้นะคะโดยคุณไม่ลังเลสงสัยเลยคลื่นมันมาจากไงจากไหนเพราะนะคะหมู่มาก คนหมู่มากร่วมกันใช้โดยไม่ต้องมาถามหาต้นตอสาเหตุของคลื่นมาจากไงนะคะดังนั้นเนี่ยเช่นเดียวกันคุณไม่ต้องไปถามหรอกอ่ะคุณจะสร้างคลื่นพลังงานยังไงหรือคลื่นพลังงานของคุณจะออกจากตัวคุณไปยังไงหรือนะคะข้อมูลต่างๆที่คุณจะรับเข้ามาในตัวคุณทำงานยังไงนั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณ หน้าที่ของคุณคือผู้สร้าง นะคะสร้างจากอะไรสร้างจากความคิดสร้างจากความรู้สึกสร้างจากกลไกของร่างกายของคุณ วันนี้คุณจะต้องรู้พื้นฐานว่าชีวิตคุณคือพลังงานคุณเกิดมาเพื่อที่จะนำตัวเองออกจากสนามนะคะของเครื่องจักรการเวียนว่ายตายเกิดนะคะวัตถุประสงค์หลักนะคะของจิตวิญญาณคือตรงนี้แต่วัตถุประสงค์ของอัตตา มันนะคะบดบังคุณจนมืดมิดอันนั้นก็แล้วแต่ใครจะถักถางอัตตาได้มากเท่าไหร่คุณก็เข้าเส้นปัญญามากเท่านั้น นี่เป็นเรื่องราวที่ เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะได้รู้และวันนี้เพจก็นำความรู้มาให้นะคะในรูปแบบคุยง่ายๆสบายๆสไตล์นะคะธนาสิออนกันระทวง <laughs> โอเคก็วันนี้นะคะ Mentology นำในเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับหัวข้อที่ ลึกซึ้งมากนะคะลึกซึ้งมากแล้วก็ขอขอบคุณ อาริยาเมตยานะคะซึ่งตอนนี้ Mentology เชื่อมโยงกับข้อมูลของผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เชื่อมโยงกับเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่จะพาพวกเราเนี่ยนะคะเข้าสู่ในเรื่องสนามของจิตวิญญาณและปัญญาได้อย่างเรียบง่ายและก็นำในเรื่องราวของตัวละครนะคะตัวละครก็นะคะใช้ในเรื่องราวคำสอนของนะคะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมทั้งกับวิธีการนะคะการที่จะถ่ายทอดความเป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณได้อย่างเรียบง่ายมากใครสนใจไปติดตามที่อาริยาเมตยาเข้าไป YouTube บอกเลยว่าเชียร์เต็มที่นะคะเพราะมันเป็นแหล่งนะคะของการให้ข้อมูลเชิงปัญญาได้อย่างเรียบง่ายได้อย่างเข้าใจแบบอีหลีอะนะคะเข้าใจอีหลีเข้าใจไหมคือเข้าใจจริงๆนะคะเข้าใจจริงๆวันนี้นะคะจึงนำในเรื่องราวหัวข้อตรงนี้มาบอกว่าจงขอบคุณความทุกข์นะคะที่มันคือความทุกข์ที่มันมาเนี่ยเอาเต็มๆก็คือว่าจงขอบคุณความทุกข์ที่เป็นเครื่องชำระความเศร้าหมองให้เป็นความบริสุทธิ์ นี่เราจะได้ขอบคุณความทุกข์นะ เพราะถ้าเราไม่มีความทุกข์อ่ะ เราจะไม่กลับด้านมาเป็นความสุขเลย ถ้าเราไม่รู้ว่าความทุกข์มันเป็นแบบไหนเราก็จะไม่ข้ามฟากมาสู่ความสุขนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเห็นคุณค่าว่าความทุกข์แต่ไม่ได้บอกว่าไปปราบปลื้มจนกระทั่งเอาตัวเองไปกองอยู่ในกองทุกข์ อันนั้นคือไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีดิปัญญามันมีอยู่แล้วไม่ใช้ปัญญาให้ตัวเองออกจากทุกข์อันนี้คือต้องใช้อย่างนี้นะคะคือปัญญาทุกคนมีนะคะเพียงแต่ว่าเราอะถูกบดบังด้วยบางสิ่งบางประการโดยเฉพาะเรื่องกายภาพและอัตตานึกว่าไอ้กายภาพและอัตตาเนี่ยเป็นตัวกูของกูนะคะตัวกูของกูและตัวกูของกู พระพุทธเจ้าที่ภิกขุสอนเรื่องนี้เยอะนะคะเรื่องตัวกูของกูเนี่ยนะคะแต่ว่ารายละเอียดลึกๆเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดท่านใดเคยอ่านของพระพุทธทาสภิกขุก็เขียนคอมเมนต์แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะคะเฉพาะหัวข้อนะคะเรื่องตัวกูของกูเนี่ยก็ทำให้เรานะมองเห็นภาพแล้วเฮ้ย ท่านกำลังสอนอะไรอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเอ๊ะในใจนะคะพอเราเรียนรู้และเปิดใจนะคะในเรื่องเราเปิดใจอยากรับรู้เรื่องชีวิตเนี่ยนะคะเข้ามาสู่จิตวิญญาณ มันจะมีคำตอบอ๋อ ท่านสอนให้เราละตัวตนของปลอม นะละตัวตนของปลอมที่ไม่ใช่ของแท้เป็นของสมมุติเสมือนจริงนะคะเราก็มาติดกับในเรื่องของกายเนื้อเรานะคะซึ่งเป็นสสารและเป็นโมเลกุลเป็นนะคะอะตอมเซลล์เป็นหมื่นหมื่นล้านเซลล์มารวมตัวกัน การที่มันมารวมตัวกันเรียงร้อยด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้านะคะเรียงร้อยด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้าและนะคะมันพร้อมจะสลายไปเมื่อหมดอายุไขเราไปยึดติดตรงนี้แล้วมันกลายเป็นเรื่องที่เราไปยึดติดของไม่ควรที่จะยึดติด นึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวที่เรามาอยู่ในยุคนี้สมัยนี้มันเป็นยุคที่ทันสมัยมากมันเป็นยุคที่ไฮเทคโนโลยีมากมันเป็นยุคที่นะคะมีวัตถุสิ่งของเยอะแยะมากมายแต่กับตาลปัตรตรงที่ว่าผู้คนลุกขึ้นมาทันเกมนะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองเข้าสู่สภาวะของจิตวิญญาณได้มากกว่าที่ผ่านมานะคะนี่คือเรื่องราวของการผกผันนะคะผกผันตรงที่ว่า บางคนก็มี คุณมีบางคนเนี่ยมีมุมมองในการที่บอกว่าสังคมมันเสื่อมทรามเพราะเทคโนโลยีมันเบ่งบานคุณไปดูอะไรอยู่นั่นคือสื่อเนี่ยนะคะสื่อเนี่ยมันมีสื่อสอง กลุ่ม กลุ่มบวกกับกลุ่มลบ ถ้าคุณไปดูสื่อกลุ่มลบคุณก็เจอเรื่องราวลบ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 คุณจะไม่ได้เจอบวกเลยเพราะมันเป็นคนละเส้นทางนะคะแต่ในทางตรงข้ามถ้าคุณมาอยู่สื่อบวกคุณก็จะเห็นว่าโอ้โหโลกนี้มันสวยงามเหลือเกินเด็กอายุ10กว่า20กว่า30กว่า เฮ้ยเขาตื่นรู้อะบางคนนั่งสมาธิบางคนสอนธรรมะมาเป็นฉาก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 นะแล้วเรา40 50 60 70 80ไม่มีข้ออ้างแล้วนะไม่มีข้ออ้างนะอย่างน้อยการอาบน้ำร้อนมาก่อน ก่อนน้องๆที่อายุ10กว่า20กว่า30กว่า40กว่า เขาอาบน้ำร้อนมาน้อยกว่าคุณนะ คนที่อายุ50 60 70 80 90หรือมากขึ้น ตอนนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์ และฝ่ายจิตวิญญาณรู้หมดเรียบร้อยแล้วว่าดวงจิตมันไม่มีวันแก่ ดวงจิตมันไม่มีวันแก่ว่าดวงจิตมันไม่มีวันเสื่อมสลาย เข้าใจยัง คุณน่ะเอาดวงจิตที่ไม่มีวันแก่ดวงจิตที่ไม่มีวันเสื่อมสลายไปอยู่ในอัตตาตัวตนอยู่กับกายภาพและคุณก็ตีโจทย์ว่าเมื่อกายภาพคุณแก่จิตคุณจะแก่ด้วยนี่คือความเข้าใจผิด และเราก็เข้าใจกันผิดกันแบบนี้มานานแล้ว นะคะวันนี้นะคะการที่มีข้อมูลลงมาอย่างบริสุทธิ์แบบนี้ก็เป็นการที่ขอประโยชน์3ฝ่ายให้พวกเรา ฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายผู้พูดนะคะที่มานั่งพูดอยู่ตรงเนี้ยปรารถนาที่จะรู้ความเป็นจริงและเป็นประโยชน์ต่อผู้พูด ฝ่ายที่สองผู้ใดมาฟังให้ได้ฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดและเอาไปใช้ได้จริงๆฝ่ายที่สามโลกนี้นะคะที่มีครูบาอาจารย์ผู้ที่ปรารถนาให้มนุษย์ตื่นรู้ผู้ที่ปรารถนาจะให้มนุษย์ช่วยกันสร้างโลกให้งดงามผู้ที่ปรารถนาจะให้นะคะมนุษย์ทุกคนเข้าสู่ความเป็นจริง ของชีวิตได้ดีใจนะคะวันนี้จึงข้อมูลออกมาเป็นรูปแบบชนิดที่ว่า ให้ข้อมูลอย่างเข้มข้นนะคะ ท่านใดที่เข้ามาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะก็จะได้รู้ว่าบางหัวข้อนะคะบางหัวข้อเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ปรารถนาจะให้ใครบางคนที่เข้ามาฟังและตื่นรู้ในทุกๆคลิป คลิปไหนคลิปนั้นมันจะต้องมีนะคะในเรื่องราวของการส่งพลังงานไปสู่ มุ่งตรงไปสู่จิตสำนึกและสะเทือนไปถึงจิตใต้สำนึกให้ช่วยกันปลุกตัวคุณให้ตื่นเพราะเมื่อไหร่ที่หนึ่งคนตื่นล้านคนจะสะเทือนนะคะหนึ่งคนตื่นล้านคนจะสะเทือนเพราะการตื่นรู้ก็เสมือนได้จุดปัญญาจุดแสงสว่างและในเมื่อนะคะแสงสว่างมันถูกจุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อพื้นที่ที่ยังไม่ได้ใช้ปัญญายังไม่ได้ใช้แสงสว่างนะคะเพราะ นะคะโลกนี้อยู่ในความมืดจำนวนเยอะแยะมากมายด้วย เหตุผลด้วยนะคะกรอบในองค์ความรู้เก่านะคะและแต่ถ้ากลับไปสู่องค์ความรู้ดั้งเดิมนั่นก็คือจิตทุกคนต้องการมาเรียนรู้บนโลกมนุษย์ใบนี้เพื่อปรารถนาให้กลับเข้าไปสู่แหล่งที่จากมานะแหล่งที่จากมาโอ้อันนี้ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะข้อมูลไหลเข้ามา ขอบคุณขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะไหลเข้ามาจริงๆนะคะไหลเข้ามาจริงๆก็ เป็นเรื่องที่ดีนะคะเรื่องที่ดีที่ตัดสินใจนะคะตัดสินใจเดินหน้าต่อนะคะตัดสินใจเดินหน้าต่อเพื่อที่จะขุดเอาข้อมูลนะคะที่จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะคะ ขอบคุณข้อมูลและของคนอื่นที่เขาร่วมทำนะคะเราก็เพียงแค่มาเชื่อมโยงต่อนะคะในเรื่องราวของพลังงานที่เรามองไม่เห็นอันเป็นประโยชน์ในการที่จะยกจิตยกใจนะคะของพวกเราขึ้นยกจิตยกใจของนะคะพลังงานของโลกช่วยในเรื่องการยกมิตินะคะของโลกให้สูงขึ้นนะคะเพราะนี่คือภารกิจของพวกเราทุกคนดังนั้นเนี่ยจากหัวข้อในวันนี้นะคะจากหัวข้อในวันนี้ เรื่องราวของสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนี่แหละมันเป็นตัวที่เราต้องชำระ เพราะว่าเราใช้อารมณ์ความรู้สึกตีโจทย์นะคะตีแปะป้ายแล้วก็ตีเขาเรียกว่า ในเรื่องราวของการตัดสินน่ะนะคะโลกมันนับไม่ถ้วนไม่รู้เราเกิดมากี่รอบในเรื่องของกงจักรของจักรวาลนะคะกงจักรของจักรวาลหรือห้องเครื่องจักรวาลห้องเครื่องแมทริกตรงเนี้ยเรานะคะต่างคนต่างผัดกันเล่นบทละครนะคะในการที่จะมาทดสอบซึ่งกันและกันนะคะทดสอบอยู่นั่นน่ะทดสอบซึ่งกันและกันทดสอบในทุกๆเรื่องนะคะดังนั้นคุณจะต้องตามรู้ตามทันว่าทำไมสภาวะอารมณ์นะคะกับสิ่งที่ มีปฏิกิริยากับเหตุการณ์สถานการณ์เฉพาะหน้าในเรื่องนี้นะคะทำไมความรู้สึกมันจึงไปปะทะในรูปแบบที่ไม่มีความสุขนะคะในรูปแบบของความที่ความเกลียดความโกรธความไม่พึงพอใจความกลัวนะคะความโลภนะคะและความอิจฉาริษยาหรืออะไรต่างๆที่เป็นสภาวะที่ไม่ใช่ดวงจิตที่แท้จริงน่ะนะคะคุณต้องตีโจทย์ว่าสภาวะใดก็ตามที่ไม่ใช่ความบริสุทธิ์ ความสุขความสว่างความเบิกบานความร่าเริงความสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูและความสันติสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอามาใช้ นะคะไม่ใช่เอามาใช้สิเพราะมันใช้ใช่ไหมไม่ควรเอาไว้เป็น คุณสมบัติของดวงจิตของคุณดวงจิตของคุณน่ะนะคะต้องสดใสประภัสสรบริสุทธิ์เพื่อที่จะกลับไปแหล่งกำเนิดที่คุณจากมาซึ่งมันต้องใช้การเดินทางแบบเบาโปร่งโล่งสบายเบาโปร่งโล่งสบายก็คือเหมือนลูกโป่งที่อัดแก๊สอ่ะมันจะเป็นลูกโป่งสวรรค์ที่มันลอยขึ้นฟ้าแต่ถ้าคุณใช้ลมหายใจคุณหรือเครื่อง เป่าลมธรรมดาที่ไม่ใช่อัดแก๊สเป่าปูดปูดปูดกับไอ้ลูกโป่งพวกนั้นน่ะนอกจากมันจะลอยไม่ได้แล้วนะคะมันก็หล่นลงดินนะคะเท่านั้นเองเข้าใจไหมคะดังนั้นมันก็เหมือนสภาวะของความรู้สึกของคุณน่ะมันต้องใช้สภาวะของการที่ไม่โดน โดนเลยนะโดนกักโดนถ่วงโดนขังนะคะในสภาวะความรู้สึกหรือความถี่ในพลังงานต่ำๆนะคะความถี่ในพลังงานต่ำๆอย่างที่บอกเรารู้ละ AM มีจริง FM มีจริงเอาก็รู้มาตั้งนานแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยนะคะวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องหนึ่งเราก็นะคะเอาบางคนซื้อ AM ก็ฟังแต่ AM ไปนะคะเครื่องนั้นก็จะไม่รับ FM บางคนซื้อเครื่อง AM และ FM เวลาซื้อเครื่อง AM และ FM เนี่ยนะคะคุณสามารถที่กดปุ่มนี่ AM นะคุณก็เลือกได้นะนี่ FM นะนี่แหละชีวิตคุณก็เลือกได้เหมือนกันว่าคุณจะเอาบวกหรือลบนะคะก็เหมือนแค่กดเลื่อนไปนะคะคุณเลื่อน AM คุณจะได้ฟังสถานี AM และ AM นะมันมีคลื่นเดียวที่ไหนมันมีคลื่นความถี่เท่าไหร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 ่คุณอยากฟังความถี่ของใครนะคุณต้องจำไว้นะคะว่าดีเจคนนี้นะคะจัดรายการคลื่นนี้นะคะแล้วเวลานี้เท่านั้นนะคะแล้วคุณถึงจะได้ฟังเสียงดีเจและวันดีคืนดีคุณก็โทรศัพท์ไปหาดีเจเพื่อต้องการขอเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะเราเป็นฉากๆอันนี้ที่ฉันเคยเป็นและเป็น ดีเจวิทยุมาก่อนนะทีนี้ในคลื่น FM ก็เหมือนกันคลื่น FM พอคุณนะเปลี่ยนเลื่อนนะคะเลื่อนปุ่มไปที่FM คลื่นความถี่ FM ก็โหยาวเป็นหางว่าวเลยนะมีตั้งแต่นะคะ 94.5 เอาตั้งแต่ 7 นะน่าจะเป็น 74 เมกะเฮิรตซ์นะไปถึง102.5 เมกะเฮิรตซ์อะไรเงี้ยแล้วไอ้ความถี่ของแต่ละความถี่เนี่ยมันมีสถานีจูนคลื่นความถี่ด้วยคุณเข้าใจยังว่า ความถี่พลังงานมันจูนได้ก็เหมือนสภาวะความรู้สึกคุณมันก็จูนได้เหมือนคลื่นความถี่ FM AM และก็ความไต่ลำดับนะคะของคลื่นความถี่มันจะมีจริงแบบนี้ก็เหมือนคุณที่เลือก FM AM คนที่นะคะเป็นนายสถานีคลื่น FM 108.5 เมกะเฮิรตซ์เขาก็จะตั้งเสานะคะคลื่นพลังงานของเขาและก็ส่งความถี่ไปคลื่น 108.5 เมกะเฮิรตซ์โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคลื่นใครเลยนะคะมันก็จะพุ่งตรงไปคลื่น 108.5 เมกะเฮิรตซ์แล้ววิทยุคุณเนี่ยเวลาคุณเปิดคลื่น 108.5 เมกะเฮิรตซ์คุณก็จะได้ฟังการจัดรายการของสถานี 108.5 เมกะเฮิรตซ์มันก็ขึ้นอยู่กับว่านะคะตัวส่งกับตัวรับจูนขึ้นตรงกันนะคะจูนขึ้นตรงกันมันถึงจะรับและส่งกันได้นะคะดังนั้นคนที่ไม่ได้อยู่ในคลื่น 108.5 เมกะเฮิรตซ์ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะคะข้อมูลใดๆจากคลื่น 108.5 เมกะเฮิรตซ์นะคะดังนั้นมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตคุณนะคะเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์หรือชีวิตคุณชีวิตเป็นทอจีนะคะก็นี่แหละเราก็เป็นตัวนะคะเป็นเขาจะใช่เป็นตัว เป็นบุคคลนะคะเป็นบุคคลที่เป็นเสมือนเสาพลังงาน ที่เราเนี่ยจะต้องใส่โปรแกรมตัวเรานะคะ ให้เหมาะกับคลื่นพลังงานที่เราต้องการ แล้วคลื่น พลังงานที่เราต้องการนะคะคงไม่มีใครอยากต้องการมีความทุกข์ไม่มีใครอยากต้องการมีความขาดแคลนไม่มีใครต้องการอยากให้ตัวเองนะคะไม่สบายคงไม่มีใครต้องการที่อยากให้ตัวเองนะคะได้ในสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ถูกไหม แต่นะคะแต่ถ้าไม่รู้เรื่องจากความไม่รู้จักความทุกข์เนี่ยเราจะไม่อยากยกตัวเองเข้าไปสู่คลื่นความสุขซึ่งคลื่นความสุขตรงเนี้ยมันจะต้องจูน แล้วก็โปรแกรม นะฮะจูนจิตหรือโปรแกรมจิตตัวเองให้อยู่ในสนามพลังงานนะคะที่ดีๆ และไอสนามพลังงานที่ดีๆ จะไปขอคนอื่นได้ไหม มันไม่ได้ นะคะคลื่นของใครคลื่นของมันชีวิตใครชีวิตมันเสาพลังงานใครเสาพลังงานมันแม้แต่พ่อแม่คุณก็ไม่สามารถที่จะทำให้ไปขอร้องให้เขาเนี่ยมาจูนคลื่นชีวิตคุณได้นะคะแม้แต่ลูกคุณก็ไม่สามารถที่จะขอให้ลูกน่ะมาจูนคลื่นชีวิตคุณได้เพราะเขาแต่ละคนก็ต้องจูนคลื่นพลังงานของเขาแต่ละคน เราก็เหมือนกันเราอยากจะไปจูนคลื่นให้ลูกสูงๆถ้าเขาไม่เอาเราจะทำอะไรได้เราเหมือนกันอยากไปให้พ่อแม่จูนคลื่นพลังงานสูงๆอยากให้เขามีความสุขแต่ถ้าพูดไปแล้วเขาไม่เอาเราก็ทำอะไรไม่ได้ เราทำได้อย่างเดียวคือทำตัวเราให้นะคะอยู่ในจุดที่สร้างผลลัพธ์นะคะแล้วนำผลลัพธ์นี้ไปมอบเป็นความสุขให้กับคนในบ้าน และเมื่อเราทำอย่างไม่ลดละทำอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมันไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่อยากจะมีชีวิตเหมือนเราที่ทำจากการเปลี่ยนแปลงที่ มันเกิดผลลัพธ์นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะจงอย่ากลัวความทุกข์แต่ไม่ได้ให้ท้าทายว่าความทุกข์จงมามันไม่ใช่นะคะคือเรื่องความทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณที่สร้างไว้ทั้งสิ้นนะคะสร้างไม่ตอนใดก็ตอนหนึ่งตอนที่ตั้งใจไม่ตั้งใจคุณก็สร้างจากอดีตและคุณก็มาเจอความทุกข์นะคะดังนั้นเนี่ยจงขอบคุณผลงานชิ้นโบแดงจากความทุกข์ที่มาส่งผลลัพธ์ให้กับคุณ เพราะถ้าคุณไม่ยอมรับอีกนะคะคุณยังโทษปี่โทษกลองโทษลำนาจโทษคนอื่นอยู่นั่นคือคุณไร้ความรับผิดชอบ แล้วพลังงานในตัวคุณน่ะนะคะที่คุณปัดในเรื่องราวความรับผิดชอบนะคะให้ห่างไกลจากตัวคุณคุณยิ่งจะต้องนะคะได้เจอบทเรียนที่หนักกว่าเดิมเพื่อที่คุณรู้ว่าคุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบตัวเอง 100% นะคะอันนี้พูดแล้วก็บอกว่า เหมือนอดีตกับเบนโทจี้เลยนะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเป็นเรื่องราวที่มาเพื่อขัดเกลาเราให้ปัจจุบันนี้เราจงทำไม ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะจงเปลี่ยนใหม่ มันดีกว่าเดิมนะคะเปลี่ยนใหม่ให้ดีกว่าเดิมเปลี่ยนใหม่ง่ายกว่าที่จะอยู่เรื่องเก่าๆถ้าคุณอยู่เรื่องเก่าๆคุณไม่เปลี่ยนสักทีบอกเลยว่าผลลัพธ์มันก็เป็นเรื่องเดิมๆคำถามคือเบื่อกันหรือยัง คำถามคือ เพียงพอแล้วยังนะคะบางคนบอกสมถะพอเพียง ก็ดีนะคะเรื่องดีนะคะแต่เรื่องราวของความสุขมันจะต้องเข้าสู่ในสภาวะที่สมบูรณ์ 100% ในการเป็นมนุษย์ของชาตินี้แล้วคุณจะได้ออกจากห้องเครื่องของจักรวาลแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั่นก็คือแดนที่พระพุทธองค์เรียกว่านิพพาน นิพพานังปัจจโยหนตุคุณตั้งเป้าหมายได้เลยนะคะเพราะทุกคนต้องไปสู่แดนนั้นน่ะเป็นแดนสูงสุดของการที่ไม่ต้องนะคะมาอยู่ในเรื่องราวของกายภาพอีกนะคะ ไม่ต้องแบบคือดวงจิตทุกคนนะคะดวงจิตของแต่ละคนน่ะนะคะมีในเรื่องราวของการที่นะคะเป็นเอกเทศ เป็นจัดปัจเจกนะคะเป็นปัจเจกนะคะเป็นส่วนบุคคล และดวงจิตของแต่ละดวงจิตน่ะก็จะต้องเรียนรู้ประสบการณ์ด้วยตนเองนะคะแต่ละคนต้องมีปัจจัตตังนะคะปัจจัตตังเนี่ยคือต้องรู้ได้ด้วยตนเองต้องพิสูจน์ได้ด้วยตนเองต้องพัฒนาได้ด้วยตนเองนี่คืออิสรภาพของชีวิตคุณแต่ละคนนะคะวันนี้มันโทจี้เอาหยิบยกเรื่องนี้มาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะคะไม่ต้องไปหลีกหนีเรื่องความทุกข์ทุกรูปแบบที่เข้ามาเพราะโลกใบนี้จะไม่ส่งอะไรที่คุณรับมือไม่ไหวมาให้คุณ คุณจะนะคะมีในเรื่องราวของการที่นะคะคือบททดสอบเนี่ยนะคะ บททดสอบเนี่ยแต่ละบททดสอบจะเหมาะสมกับคุณเพราะคุณเป็นคนออกแบบมาเองคุณฟังไว้นะคะบททดสอบทุกบททดสอบนะคะที่คุณเจอเนี่ยเพราะคุณออกแบบมาที่คุณจะต้องแก้สมการในบททดสอบนี้ด้วยตัวคุณเองจากสิ่งที่คุณไม่ผ่านไม่สามารถผ่านได้นะคะบางคนจึงมาเรียนรู้บนโลกนี้ในบททดสอบที่แตกต่างกันไป ข้อสอบของแต่ละคนกับสถานการณ์ในแต่ละคนบางครั้งดูเหมือนคล้ายกันบางครั้งดูเหมือนเหมือนกันเลยบางครั้งดูเหมือนนะคะแตกต่างกันก็ทั้งหมดเนี่ยมันถูกออกแบบมาของใครก็ของมันแต่กระบวนการนะคะกระบวนการในการรับมือมันก็คือเริ่มต้นในการใช้ความรักอย่างไร้เงื่อนไขและใช้การไม่ตัดสินที่เป็นเครื่องมือสองอันเนี่ยที่คุณจะต้องใช้ทั้งมือซ้ายมือขวานะคะรักอย่างไร้เงื่อนไขสมมติเป็นมือขวานะคะรักอย่างไร้เงื่อนไขมอบนะคะให้ตัวคุณเองมอบให้ผู้อื่นด้วยการไม่ตัดสินคือเป็นเรื่องราวของการมอบอีกนะคะเป็นการมอบให้ตัวเองที่ไม่ตัดสินใจไม่ตัดสินว่าตัวเองนะคะดีชั่วเลวร้ายยังไงหรือตัวเองนะคะมันแบบ นะคะแบบงี่เง่าอะไรขนาดไหนในที่ผ่านมามันเป็นเรื่องราวของเมื่อนะคะมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยที่เราผิดพลาดไปนะคะเมื่อเราไม่ตัดสินปุ๊บเราก็ให้อภัยอย่างไร้ขีดจำกัดไม่มีเงื่อนไขไงรักไม่มีเงื่อนไขไงเข้าใจไหมมันจึงอภัยให้ตัวเองได้แบบอย่างนะคะไม่มีเงื่อนไขเข้าใจไหมจะเท่าไหร่ก็ให้อภัยนะคะให้อภัยทั้งหมด ทั้งหมดทุกอย่างแหละนะคะไม่ว่าจะทำผิดแม้ยามไหนยามไหนยามไหนมันก็ถึงเวลาที่จะฮีลลิ่งและให้อภัยตัวเองแล้วก็เริ่มต้นใหม่นี่คือสิ่งที่นะคะจะทำให้ทุกคนหมดนะคะในเรื่องราวของความทุกข์และก็ชำระเครื่องเศร้าหมองในอดีตได้นะคะแล้วเมื่อไหร่ที่มันชำระนะคะเครื่องเศร้าหมองในอดีตจากการรู้ว่าความทุกข์เนี่ยเป็นตัวเครื่องที่จะทำให้เราชำระเพราะเราต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจาก ในเรื่องราวของการผลิตสร้างความทุกข์มาเป็นการผลิตสร้างความถูกความสุขนะคะเรื่องนี้นะจะเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับนะคะองค์อะไรนะพระญาณสังวรนะคะ สกลมหาสังฆปรินายกนะคะก็เป็นเรื่องราวที่นะคะท่านเขียนเรื่อง ชีวิตนี้น้อยนักนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเปรียบเทียบบุญน่ะเหมือนรถที่คุณขับนะคะแล้วก็ บาปเนี่ยเหมือนรถขยะที่วิ่งตามคุณเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณน่ะนะคะพุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างมีสติสัมปชัญญะด้วยนะคะความดีความงามที่คุณกำลังสร้างคุณก็จะนะคะรถขยะนะคะในเรื่องของความทุกข์ก็ไม่สามารถแซงคุณได้เมื่อไหร่ที่คุณหย่อนนะคะหย่อนในเรื่องราวของการขับรถของตัวคุณเองนะคะโดยที่ไม่มีสติหรือนะคะเหม่อลอยหรือนะคะไม่ได้มาควบคุมนะคะคุณไม่มาควบคุมยานพาหนะของคุณเองคุณจะโดนรถขยะปาดข้างหน้าแล้วคุณก็ไปชนรถขยะนี่คือลักษณะที่ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ชีวิตนี้น้อยนักถ้าเกิดใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ องค์สมเด็จนะคะของ สกลมหาสังฆปรินายกนะคะนั่นคือสิ่งที่ท่านสอนไว้เนาะอันนี้ก็คือพระญาณสังวรนะคะคือพระนามท่านยาวมากนะคะก็เป็นพระสังฆราชนะคะพระองค์ที่19ของรัตนโกสินทร์เราโอเคไหม นี่ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้ให้ทุกคนนะคะว่าอย่าไปกล่าวโทษความทุกข์อีกอย่าไปทำให้ตัวเองนะคะมีความมัวหมองเพิ่มขึ้นจากการที่นะคะไม่รู้ว่าความทุกข์นี้มาเพื่อคุณนะความทุกข์นี้มาเพื่อคุณเพื่อให้คุณเปลี่ยนนะคะสภาวะอารมณ์และความรู้สึกนะคะกับการที่จะ ตัดสินหรือไม่ตัดสินกับเหตุการณ์เฉพาะหน้า ถ้าคุณยังตัดสินอีกยังแปะป้ายแยกนะคะแยกว่าอันนี้เป็นอย่างนั้นอันนั้นเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันทอโลจี พุ่งเน้นประเด็นของเครื่องมือ2เครื่องมือนี้นะคะเพราะเมนทอโลจีก็ใช้2ตัวเนี้ยเป็นพื้นฐานในการที่จะอภัยตัวเองอภัยกับผู้คนอภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะเพราะมันก็ใช้ได้ผลจริงๆแล้วบอกเลยว่าเมื่อคุณใช้จนนะคะมีเป็นเนื้อเดียวกับความรักอย่างไร้เงื่อนไขเป็นเนื้อเดียวกับการไม่ตัดสินเนี่ยแล้วคุณไวนะคะจิตคุณน่ะเริ่มที่จะไวตามรู้เหตุการณ์สถานการณ์ได้นั่นแหละคุณจะพบความสุขนะคะที่คุณสร้างได้ทุกวี่ทุกวัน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 เมื่อคุณสร้างความสุขทุกวันทุกวันทุกวันอนาคตคุณก็ไปเจอความสุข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 นะคะนี่คือทำให้คุณน่ะนะคะจะทำให้คุณน่ะได้พ้นทุกข์นะคะเสียทีและเราจะพ้นทุกข์ไปด้วยกันแล้วก็สร้างสนามพลังงานดีๆให้กับโลกโลกก็จะได้รับนะคะเมื่อคุณได้รับโลกได้รับคนในครอบครัวคุณได้รับนะคะสังคมคุณได้รับธุรกิจการงานคุณได้รับนะคะเรื่องการเงินมันจะเข้ามาเองอัตโนมัตินะคะเพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรื่องนะคะเรื่องของการที่คุณจะได้รับเงินคือคุณต้องจัดการตัวคุณเองเป็นสนามพลังงานดีๆเพราะเงินเขารออยู่ที่คลื่นสนามพลังงาน ดีๆให้คุณไปรับเช่นกันนะคะขอให้โชคดีค่ะร่ำรวยกันทุกคนนะคะเปลี่ยนแล้วนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินมันจะไหลคล่องตัวมากกว่าเดิมอีกมากมายค่ะและคุณไม่ต้องทุกข์ร้อนเหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะอันนี้ให้คุณฝึกก่อนนะคะและคุณจะรู้ว่าโหรู้งี้เป็นความสุขมันตั้งนานแล้วนั่นเองค่ะโชคดีนะคะบ๊ายบายค่ะ